กสทชกระทรวงดีอีตำรวจไซเบอร์ไม่ทำหน้าที่ในการสกัดกั้น ก็คิดได้อย่างเดียวครับได้ผลประโยชน์จากกลุ่มนี้ล่ะจึงไม่สกัด นี่นะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <laughs> แต่ถ้าถูกต้องตามกฎหมายเมื่อไหร่เหมือนที่รัฐบาลกำลังจะทำกำลังจะเอาเข้าคณะรัฐมนตรีเนี่ย เละทั้งแผ่นดิน บ้านเมืองของเราจะเต็มไปด้วย ผีพนัน จากผีพนัน ก็จะกลายเป็นประกอบอาชญากรรมนะครับเพราะคนติดพนันแล้วก็ต้องหาเงินไปเล่นพนันนะ ลักวิ่งชิงปล้น ค้ายาเสพติด ขายบริการทางเพศ นี่คือหนึ่งในกระบวนการ ล้ม รัฐหรือล้มชาติ เป็นหนึ่งในกระบวนการวิธีการในการล้ม ชาติชาตินั้นก็คือให้คนนี่ติดการพนันให้คนติดยาเสพติด ไม่ใช่เขาไม่เคยทำนะครับเมื่อก่อนอังกฤษนี่ก็ทำกับประเทศจีนน่ะเอาฝิ่นไปให้คนจีนสูบ ให้คนจีนติดฝิ่นจนกระทั่งเกิดสงครามกันขึ้น